วิธีหาความเก่งจากการเป็นคนธรรมดา แก้แบบนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่กำลังจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ หรือคุณกำลังค้นหาตัวเองอยู่ บางครั้งคุณไม่จำเป็นต้องหา เพราะบางครั้งเราเจอกับปัญหาชีวิต เลยทำให้เราลืมไปเลยว่าเราเก่งแค่ไหน หรือเราอะถนัดอะไร และบางครั้งเรามองว่าสิ่งที่เรามีนั้นมันดูไร้ค่า วันนี้นะคะ ทุกประสบการณ์ของเรา มันมี มันมีสิ่งที่ดีอยู่เสมอ เพราะสิ่งนั้นอะสามารถมาเป็นคอนเทนต์ให้กับคุณ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ การเงิน หรือว่าการงาน พวกนั้นอะสามารถเป็นคอนเทนต์ให้คุณได้หมดเลย อย่างตัวอย่างยกตัวอย่างเช่น เพื่อนของสาเคยมีปัญหาความสัมพันธ์ แล้วเขาก็แก้ปัญหาความสัมพันธ์ได้ เขาก็นำจุดๆนั้นอะมาเป็นคอนเทนต์ และเรื่องการเงินหรือการงาน เราสามารถดึงดูดไอ้พวกตรงนั้นอะที่เราได้เจอประสบการณ์ตรงนั้นอะและมันเป็นประโยชน์ต่อผู้คนอะเอามามาสร้างเป็นคอนเทนต์ได้ ดังนั้นอยากให้ทุกคนไปลองทบทวนมาสักห้าข้อหรือว่าสิบข้อนะคะ ว่าเราอะมีประสบการณ์อะไร อย่าลืมว่าทุกๆประสบการณ์ของคุณ มีคนรอฟังคุณอยู่เสมอ เพราะประสบการณ์ของคุณไม่เหมือนใครในโลก ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดู ครูซะสอนมือใหม่สร้างตัวตนสวัสดีค่ะ